สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2564 ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมกันค่ะว่าในเรื่องราวความรักของคนโสดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ สี่ดาบนะคะ นั่นหมายถึงคุณกำลังปกป้องอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเจ็บน้อยที่สุดนี่ก็คือคุณกำลังหวงความเป็นส่วนตัว แล้วก็กำลังปกป้องชีวิตส่วนตัว ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่ง ไม่อยากให้ใครก้าวข้ามจุด safe zone ของตัวเอง เพราะว่าไพ่9เหรียญ nine coins คุณเองมีความรู้สึกกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณแบบเนี้ยแบบเดิมๆซ้ำๆ ไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่เร่งรีบสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่รอได้ ถ้าหากว่าคิดจะถูกใจใครสักคนหนึ่ง ถ้าถึงเวลาคุณจะถูกใจเอง ไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมจะใช้ชีวิตในรูปแบบสบายๆ ชีวิตแบบ slow life แต่ทีเนี้ยไพ่ The Empress ขึ้นมา นั่นหมายถึง คุณเองเนี่ยต่อให้ใช้ชีวิตแบบสบายๆ slow life เนี่ย ก็จะได้เจอใครบางคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเช่นกันนะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณมากๆ ซึ่งเขาอาจจะแอบชอบ แอบดู แอบมองคุณมาตั้งนานแล้วแหละ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนไกลตัว อาจจะเป็นคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับคุณนะคะ เขาอาจจะกำลังจะเข้ามา แต่ด้วยความที่คุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบความสะดวกสบายในรูปแบบที่ตัวเองเป็นอยู่แล้ว ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วย นั่นหมายถึง ต่อให้มีคนเข้ามาคุณก็จะแอบอยู่ในเงาในจุด safe zone ของตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครบางคนคนนั้นเนี่ย ไม่ให้ใครคนนั้นเนี่ยเข้ามาในจุด safe zone ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมก็อาจจะยังจำเป็นต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ โอเค เรามาดูให้กับคนที่มีคู่ที่คบกันมานานๆ ที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเนี่ย ในช่วงเดือนกันยายนความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สิบไม้เท้า นั่นหมายถึงชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องแบกรับกับปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง มันเป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก มันบั่นทอนจิตใจมาก แล้วมันเหมือนกับว่างานที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณต้องเจอเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องแก้ไขปัญหาแบบเฉพาะหน้าในทุกๆวัน ตัวคุณเองเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands คุณเหนื่อย แต่อย่างน้อยก็ยังดีตรงที่มีคนรักเป็นกำลังใจให้ คนรักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับชาวราศีกุมได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยด้วยความที่ว่ามีคนรักที่ดี มีคนรักที่สามารถพึ่งพาได้ในเวลาที่เรากำลังท้อ มันเลยทำให้คุณเนี่ยมีแรงผลักดันที่จะสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรักเนี่ยอาจจะเป็นทั้งรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับคุณได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ ชีวิตของคุณก็อาจจะยังลำบากต่อไปก่อน แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนรักที่คอยหนุนหลังคุณนั่นเอง คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีกุมที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าชาวราศีกุมในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands Three of Wands The Moon คุณเจอความสัมพันธ์ที่เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ไม่เคยได้ความชัดเจนเลยว่าเราเป็นอะไรกัน มันเป็นแค่การคาดคิดหรือการคาดหวังของคุณเพียงฝ่ายเดียว เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาไพ่ตัวตนเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands นั่นหมายถึง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีแต่การรอคอย รอคอยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคืบหน้า ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองเนี่ยที่ยังคอยอยู่ข้างเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบคาดหวังไปเอง หรือว่าคิดไปเองว่าความสัมพันธ์หลังจากเนี้ยมันจะต้องชัดเจนขึ้น มันจะต้องดีขึ้น หรือว่ามันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ แต่นั่นคือแค่ความคิดของคุณเองหรือว่าความคาดการณ์ของคุณเองเท่านั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทีนี้ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant นั่นหมายถึงที่ผ่านมาเนี่ยคุณคือคนที่ช่วยเหลือเขาได้ตลอดเวลา หรือว่าเป็นคนที่คอยแก้ปัญหา คอยชี้แนะ คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาคนนั้นเนี่ยได้ตลอดเวลาเช่นกันสำหรับชาวราศีกุม แต่ด้วยความที่คุณกับเขามีความชอบหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะสันโดษเลย ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ว่าอยู่กับตัวเอง ต่อให้มีเพื่อนก็มีเพื่อนไม่เยอะ ซึ่งแตกต่างจากเขาขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนั่นหมายถึง เขาเป็นคนที่ช่างเลือก ช่างพูด ช่างเจรจา ชอบออกสังคม มีคนมากมายเข้ามารายล้อมเขา เขาเป็นคนที่อยู่ในท่ามกลางวงสังคมแล้วจะกลายเป็นจุดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์แค่ดูรูปแบบการใช้ชีวิตของคนทั้งคู่เนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างกันมากๆแล้ว แนวคิดหรือว่ามุมมองทัศนคติในเรื่องของมุมมองความรักเนี่ย ก็ต่างกันมากเช่นกัน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นคนที่อดทนได้เก่งมากเลยนะ Four of Swords คุณอดทนในความสัมพันธ์เนี่ยมันผ่านมาเนิ่นนานทั้งๆที่ไม่มีความชัดเจนเลย ไม่รู้ว่าสถานะเป็นอะไร แต่คุณก็ยอมปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าจนมาถึงทุกวันเนี้ยที่มันใช้เวลากันมาเนี่ยนานมากๆเลย ก็คือรู้จักพูดคุยกันมานาน ทีนี้เนี่ยพอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุม สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Death มันต้องมีการจบอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น แต่ถ้าถามว่ามันเป็นการจบการตัดอะไร มันคือการตัดสินใจพูดหรือบอกอะไรบางอย่างที่เป็นเป้าหมายของคุณเนี่ยให้เขารับฟังทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยพูดเลย ก็กลายเป็นว่าชาวราศีกุมเนี่ยเลือกที่จะพูดออกมาหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะพูดออกมา แต่กลายเป็นว่าการพูดออกไปเนี่ยมันไม่ใช่ผลดีกับความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่สักเท่าไหร่ เพราะว่าไพ่ Eight of Cups นั่นหมายถึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป แต่ว่าสถานการณ์นี้มันอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้ว มันอาจจะเคยมีการหายกันไปชั่วครู่ชั่วคราวแล้วกลับมาใหม่ เพราะว่าไพ่8ถ้วยอ่ะมันคือการห่างออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจะหายไปเลยนะ มันคือการหายไปแล้วก็กลับมาใหม่ ซึ่งมันจะอยู่ในสถานการณ์นี้คือเขาอาจจะหายไป แล้วก็กลับมาทักทายคุณอยู่บ้าง แต่ว่าไพ่ The Fool นั่นหมายถึง ไพ่ The Fool เนี่ยกับไพ่ Knight of Wands เนี่ยพอมันอยู่ในตำแหน่งที่2กับที่4เกิดขึ้นเนี่ยนั่นหมายถึงสิ่งที่คุณได้ทำไป สิ่งที่คุณได้พูดไปเนี่ย มันไม่มีผลอะไรเลย เขาทำเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่เคยพูดถึงประเด็นนั้น เราไม่เคยพูดคุยกันถึงประโยคนั้น เขาทำเหมือนความสัมพันธ์นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายังดูสบายๆในขณะที่คุณกำลังหนักใจในสถานการณ์ปัจจุบัน และสุดท้ายแล้วเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords คุณกำลังจะทำตัวงี่เง่า หรือคุณเองอาจจะกำลังรู้สึกว่าฉันเหมือนเด็กที่งี่เง่าที่จะต้องมานั่งพูดอะไรซ้ำๆซากๆกับประโยคเดิมๆ กับคำถามเดิมๆที่ไม่เคยได้รับคำอธิบาย เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเรามองว่าคุณกำลังปล่อยวางกับทุกๆเรื่องแล้วมาโฟกัสแค่กับเรื่องความรัก หรือว่าเรื่องของหัวใจ หรือว่าโฟกัสเรื่องของเขาอะเพียงอย่างเดียวเลย ไม่มีกระจิตกระใจไปโฟกัสเรื่องอื่นเลย ซึ่งคุณเองอาจจะกำลังไม่ชอบตัวเองในขณะนี้ ทีนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกุมกับคนคนนั้นกันค่ะ ความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกุมที่มีต่อคนคนนั้นนะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles แน่นอนว่าคุณถูกใจมาก คุณไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่คุณรู้แค่ว่าคุณอยากไปต่อ และท่าทีของเขามันก็ดูเหมือนพร้อมที่จะไปต่อกับคุณ คุณพร้อมที่จะยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ก็เรียกง่ายๆว่าคุณพร้อมที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาอะทั้งๆที่ไพ่ Ten of Swords นั่นหมายถึงมันจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสังคม การเข้าสังคมที่ต่างกัน หรือว่าฐานะความเป็นอยู่ ทางบ้าน หรือว่าพื้นฐานครอบครัวไม่เท่ากัน คุณก็พร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะแบบไขว่คว้าหรือว่าพัฒนาตัวเองเพื่อเขาอยู่ตลอดเลย คุณไม่ได้มองว่าคุณจะพัฒนาเพื่อตัวเองนะ คุณมองว่าคุณจะพัฒนาเพื่อเขาอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ในขณะเดียวกันที่คุณคิดที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย The High Priestess นั่นหมายถึงคุณเองอะยังมีสติมากพอที่จะต้องมานั่งถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือคนที่คู่ควรจริงๆหรือเปล่า เขารักเราจริงไหม เพราะว่าไพ่ The High Priestess เนี่ยจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่กึ่งกลางระหว่างเสาต้นสีขาวกับต้นสีดำ นั่นหมายถึงมันมีมุมมองทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบตีกันในความคิดของคุณนั่นเอง ในมุมมองที่คุณมองเขาก็คือมีการเปรียบเทียบกัน มีความลังเลอยู่ในใจว่าจริงๆแล้วอะ เขาอะมองเราเป็นเป้าหมายไหม แต่ที่แน่ๆเลยคือคุณปามีดไปแล้ว นั่นหมายถึงคุณเลือกเขาที่จะเป็นเป้าหมายในอนาคตแล้ว คุณเลือกแล้วว่าคุณจะไปต่อกับคนนี้ นั่นคือความรู้สึกของคุณ และไพ่ Judgment นั่นหมายถึงนี่ไม่ใช่การเริ่มต้นกันครั้งแรก มันต้องเคยหายกันไปกันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ อยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์นี้วนลูปเป็น Infinity อยู่ตลอดเวลา และไพ่ Judgment คุณเองรู้สึกว่าเขาไม่เคยพูดความรู้สึกภายในใจเลย ตอนนี้สิ่งที่คุณอยากได้ยินเลยก็คือความรู้สึกนึกคิดภายในใจของเขาว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณกันแน่ ไม่ใช่ปล่อยให้คุณคิดไปเอง ทีนี้เรามาดู energy ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง กับชาวราศีกุม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Justice นั่นหมายถึงเขาเองก็อาจจะกำลังสับสนกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไม่ใช่น้อยนะ เขากำลังสับสนเพราะว่าการที่คุณเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ย ไพ่ใบที่2เนี่ยคือการมาเจอกัน การที่คุณมาเจอกันกับเขาเนี่ย ตอนช่วงเวลาที่ได้เจอกัน เขาอาจจะเจอมรสุมชีวิตลูกใหญ่อยู่ และการเข้ามาของคุณเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณไปแบกเขา การเข้ามาของคุณเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกดีเพราะคุณไปแบกเขา มันเลยทำให้เขาสับสน เพราะว่าไพ่ Ace of Cups เขาก็มองคุณว่าคุณคือคนที่ดีนะ คุณคือคนที่จิตใจดี คุณคือคนที่คอยเสียสละหรือว่าเมตตาให้เขาได้ในทุกๆเรื่องอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันทำให้เขาต้องคิดเยอะ หรือว่าทำให้เขาต้องเลือกเยอะอะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Pentacles เดี๋ยวขอไพ่ขยาย Two of Pentacles นิดหนึ่ง ว่าเขาคิดเยอะเรื่องอะไร อ๋อ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Cups นั่นหมายถึงที่สิ่งที่ทำให้เขาต้องคิดเยอะอะ ก็คือว่าในใจของเขาอะมันอาจจะยังมีใครอีกคนหนึ่งอะหลงเหลืออยู่ในซอกหลืบจิตใจของเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขายังอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆ ยังอยากให้ความรู้สึกมันเติบโตจนเขามั่นใจก่อน ว่าจริงๆแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เพราะฉะนั้นตัวเขาจะคิดแบบนี้มากกว่า บทสรุปของคนที่มีประเด็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนะคะ หลังจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Pentacles ถ้าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนอายุน้อยกว่า คนนั้นจะต้องเป็นคนวิ่งตามในช่วงเดือนกันยายนนี้ แต่ถ้าคุณเนี่ยอายุน้อยกว่าเขา ก็ทำใจไว้เลยว่าคุณจะยังเป็นฝ่ายที่ต้อง เดินตามในสิ่งที่เขาวางแผนไว้ หรือว่าเดินตามในสิ่งที่เขาคิดไว้นั่นเอง และไพ่ Ten of Cups มันดูเหมือนเดือนกันยายนเนี่ย คุณเหมือนจะมีความสุขกับเขามากขึ้น มีเวลาร่วมกันมากขึ้น enjoy ต่อกันมากขึ้น แต่พอเข้าสู่กลางเดือนขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบอีก นั่นหมายถึง ถ้าเป็นคนไกลกันนะ นั่นหมายถึงคุณได้มาเจอกันพูดคุยกัน แล้วเขาก็จะไปโฟกัสแค่หน้าที่ของเขาก็คือเงียบหายไปอีก แต่ถ้าคุณอยู่ในละแวกเดียวกัน เขาจะทำตัวเองให้ดูเหมือนยุ่งมากที่สุด เพราะว่าไพ่ Page of Pentacles คุณเองอาจจะพยายามถามเขาถึงเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เขายังไม่ได้อยากเลือก มันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนจะดี แต่มันก็ดูเหมือนจะตกเหวอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ และสุดท้ายแล้ว Six of Swords นั่นหมายถึงเขาจะกลบเกลื่อน เขาจะคุยกับคุณในรูปแบบปิดบัง หรือว่ากลบเกลื่อนอะไรบางอย่าง เพื่อให้ความสัมพันธ์มันยังเดินหน้า แต่มันก็เดินหน้าในรูปแบบที่เรายังไม่สามารถรู้ถึงจิตใจของเขาได้ เพราะเขาเองอาจจะยังไม่ได้จริงใจกับคุณ 100% นะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ไกด์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมกันดีกว่า ว่าไพ่อยากบอกอะไรอยากเตือนอะไรกับชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่อยากบอกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังที่จะสร้างมันขึ้นมาหรือว่าเรื่องราวที่คุณกำลังคาดหวังมันในตอนนี้บางทีมันเติบโตได้ก็จริงแต่คุณไม่ควรคาดหวังสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นทุกอย่างไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Garden คือทุกอย่างมันต้องค่อยๆเติบโตมันต้องใช้เวลามันนานกว่าจะเติบโตก็คือเขากำลังจะไพ่กำลังจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอย่างที่เราหวังได้แหละแต่มันไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นความสัมพันธ์นี้ จะสำเร็จสำหรับคนที่อดทนไหวเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะสำเร็จหรือว่าได้ทุกคนนะ ได้เฉพาะคนที่อดทนไหวเพราะว่าไพ่ Raindrop นั่นหมายถึงความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะต้องเป็นคนที่ประคับประคองหรือว่าเป็นร่มเงาให้กับเขาคุณจะต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากคุณถึงจะอยู่กับเขาได้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าชีวิตของเขามันอาจจะมีด้านดาร์กค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีแรงที่จะมาปกป้องคุณนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกให้รู้ค่ะโอเคจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักของชาวราศีกุมเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ